สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage และวันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถคลาสสิกยุคใหม่ที่กลับมาอย่างทรงพลังที่สุด รถที่ผสมผสานความหรูหราแบบอเมริกันเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับปี 2026 ได้อย่างลงตัว และนั่นก็คือ 2026 Cadillac Eldorado การกลับมาของตำนานที่หลายคนรอคอย รถที่มีชื่อเสียงด้านความหรูใหญ่นุ่มเงียบ และมีเอกลักษณ์ที่สุดในยุคทองของอเมริกันคาร์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของรถรุ่นนี้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ เมื่อมองจากภายนอก 2026 Cadillac Eldorado ยังคงเอกลักษณ์ของ Eldorado ยุคก่อนหน้าเอาไว้ครบไม่ว่าจะเป็นทรงรถที่ยาวเป็นเส้นตรงแบบรถอเมริกันหรูเต็มขั้น แต่ทั้งหมดถูกนำมาตีความใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวรถมีดีไซน์ทรงคูเป้ luxury 2 ประตูที่ยาว และเตี้ยทำให้ดูสง่างาม และทรงพลังเส้นสายบนตัวถังคมชัดแต่ยังคงความเรียบหรู ส่วนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ crystal black shield ดีไซน์เหลี่ยมสวยงามและใหญ่แบบ Cadillac ตัวจริงไฟหน้าใช้เทคโนโลยี LED แบบ Vertical Light Blade เป็นเส้นแนวตั้งเรียวยาวส่องสว่างได้กว้างชัดเจน ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของค่ายในยุคนี้ กันชนหน้าถูกออกแบบให้เรียบหรูเน้นสไตล์ผู้ดีอเมริกันแต่แฝงความล้ำสมัย ช่องดักลมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ล้ออัลลอยขนาด 20-22 นิ้วดีไซน์ใบพัดแบบสไตล์ futuristic หรูหรามากตัวรถใช้โทนสีแบบเมทัลลิกผสมชั้นเคลือบพิเศษทำให้เงางามทุกมุมที่แสงตกกระทบ ด้านข้างเน้นเส้นตรงยาวให้ลุคสง่าดังเรือธงของ Cadillac เสากระจกทำบางเฉียบเพิ่มความทันสมัยและความโปร่งโล่ง ส่วนมือจับประตูเป็นแบบซ่อนในตัวถัง ช่วยให้รถดูสะอาดตา ด้านท้ายของ 2026 Eldorado เป็นจุดที่แฟนคลาสสิกต้องปลื้ม เพราะ Cadillac นำไฟท้ายทรง Vertical Tail Lamp แบบเส้นสูงยาวตลอดความสูงของท้ายรถกลับมาประกอบในรูปแบบใหม่ มีรูปทรง LED แบบ 3D ทำให้ดูทันสมัยและสง่างามมากเส้นไฟสูงเรียงยาวแบบรถคลาสสิกยุค 60s แต่ดีไซน์เงาแบบปี 2026 นับว่าเป็นการผสมผสานอดีตและอนาคตได้ลงตัว บริเวณท้ายรถยังมีโครเมียมลายใหม่เพิ่มความหรู และท่อไอเสียคู่ซ่อนในกันชนให้ลุคพรีเมียมสะอาดตายิ่งขึ้น เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่านี่คือจุดที่ทำให้ Eldorado แตกต่างจากรถหรูทั่วไปเพราะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่เพื่อความหรู แต่เพื่อความอบอุ่นและทรงพลังแบบอเมริกันแท้ๆห้องโดยสารใช้การออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Timeless Luxury ที่รวมเอาหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมผิวพิเศษเข้าด้วยกันเพื่อสร้างบรรยากาศหรูสง่างาม เบาะที่นั่งทำจากหนัง semi aniline เนื้อนุ่มระดับพรีเมียมรองรับสรีระแบบโซฟาหรูมีระบบปรับไฟฟ้าครบ 16-20 ทิศทางพร้อมระบบนวดอุ่นเบาะและระบายอากาศส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างแบบรถเรือธง นั่งสบายมากแม้เป็นรถ 2 ประตูก็ตาม แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมจอ OLED ความละเอียดสูงขนาดใหญ่ 38 นิ้วแบบโค้งครอบคลุมทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสาร ภาพคมชัดและลื่นไหลรองรับระบบควบคุมทั้งหมดของรถแบบสัมผัส หน้าจอแสดงผลผู้ขับสามารถปรับภาพได้หลายโหมด เช่นโหมดคลาสสิกที่ให้ลุคเข็มไมล์แบบยุค 70 หรือโหมด future ที่เป็นกราฟิกล้ำสมัยลอยแบบโฮโลแกรม พวงมาลัยดีไซน์หรูหุ้มหนังแท้พร้อมตัดล่าง และมีระบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในตัว ในระบบเสียง Cadillac ติดตั้งระบบลำโพงจาก AKG Studio Reference ระดับพรีเมียมมากกว่า 30 ตำแหน่งให้เสียงที่ลึกคมชัดและกระจายรอบทิศอย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับผู้ที่รักการฟังเพลงคุณภาพสูง ระบบ Ambient Light ภายในเปลี่ยนสีได้หลายร้อยเฉดและตอบสนองตามเพลง เพิ่มบรรยากาศสุดหรูและระบบกรองเสียงรบกวนแบบ Active Noise Control ทำให้ภายในเงียบจนแทบไม่เชื่อว่าเป็นรถบนท้องถนน สำหรับสมรรถนะ 2026 Cadillac Eldorado ให้ตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งแบบไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์ V8 Turbo Hybrid กำลังรวมประมาณ 600-700 แรงม้าทำให้รถใหญ่นุ่มๆ คันนี้พุ่งจาก 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 4 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถสไตล์ลักชัวรี่คูเป้ขนาดใหญ่ส่วนรุ่น EV ล้วนจะใช้มอเตอร์คู่หรือ 3 มอเตอร์ กำลังรวมประมาณ 500-650 แรงม้า วิ่งไกลประมาณ 600-700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge 10-80% ภายในไม่ถึง 20 นาที ช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension ปรับอัตโนมัติให้ความนุ่มแบบเรือสำราญแต่ยังคงความมั่นคงในความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าปรับน้ำหนักตามโหมดการขับ ทั้งหมดนี้ทำให้ Eldorado เป็นรถที่ขับได้ลื่นเบาและนุ่มแต่ยังมีความคล่องตัวไม่ต่างจากรถสปอร์ตไซส์ใหญ่ เบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกในรุ่นท็อป ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ก็ตาม ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามยุค 2026 เช่นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Cadillac Super Cruise รุ่นใหม่ที่สามารถปล่อยมือบนทางด่วนได้ ระบบตรวจจับคนเดินเท้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบจอดอัตโนมัติ 360 องศา ระบบช่วยหลบสิ่งกีดขวางฉุกเฉิน และเซ็นเซอร์รอบคันกว่า 30 จุด สำหรับราคา 2026 Cadillac Eldorado ถือว่าอยู่ในระดับเรือธงหรูเริ่มต้นที่ประมาณ 90,000 ถึง 120,000 ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ 3.2 ถึง 4.2 ล้านบาท และถ้าถูกนำเข้าไทยแบบ CBU ราคาจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 8 ถึง 12 ล้านบาทตามภาษีและออปชันที่เลือก รุ่น Limited สีพิเศษอาจสูงกว่านั้นอีก เหมาะสำหรับผู้ที่รักรถซึ่งต้องการความแตกต่าง ความหรูแบบอเมริกันแท้ๆ และอยากได้รถที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนน โดยรวมแล้ว 2026 Cadillac Eldorado เป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีของตำนานอเมริกันคาร์ มอบทั้งความหรูดึงดูดสายตาความสบายเต็มขั้นเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะทรงพลังและดีไซน์อมตะที่ไม่ถูกกลืนไปตามกาลเวลา ใครที่ชอบรถใหญ่นั่งสบายวิ่งนุ่ม และต้องการภาพลักษณ์ระดับสูงที่แตกต่างจากแบรนด์ยุโรป Eldorado คือรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างครบสมบูรณ์